สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านมะไผ่ใช่ไหมคะ
พวกหนูสองคนขออนุญาตพาเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะเชิญทางนี้เลย
เชิญทางนี้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านมาบไผ่ ทองปานประชานุกูล ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลมาบไผ่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบเก้า ท่าน ภายใต้การบริหารงานโดย ผอ.เกศินี สัญจโปะค่ะ
แล้ววันนี้จะพามาดูผลงานที่เป็น Best Practice ของโรงเรียนแล้วกันค่ะ
นั่นก็คือถ่านมะไผ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ่านมะไผ่คืออะไร
เราไปดูกันเลยค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนบ้านมะไผ่ของเรา มีต้นไผ่อยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์เลยค่ะ
โดยทางโรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ไปต่อยอดเป็นแนวทางการสร้างรายได้เสริมให้กับตนเอง
เราได้ศึกษาหาข้อมูลมาว่าต้นไผ่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เราจึงนำต้นไผ่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์
โดยผลิตเป็นผงถ่านดูดกลิ่นค่ะ
และเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่หลากหลาย
เราจึงได้เริ่มกระบวนการผลิตตั้งแต่
การสร้างเตาเผาถ่านไร้ควัน เพื่อฝึกทักษะงานช่างที่จะไปต่อยอดในสายงานอาชีพอีกด้วยค่ะ
หลังจากนั้นตัดไม้ไผ่ออกเป็นท่อนตามความต้องการ เพื่อที่จะนำไปใส่ในเตาเผาของเราค่ะ ใช้เวลาในการเผาทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ
โดยเราจะปล่อยให้เตาคายความร้อนหนึ่งคืน แล้ววันถัดไปเราจึงจะนำถ่านออกมาจากเตาได้ค่ะ
ต่อไปคือขั้นตอนการแปรรูปผงถ่านของเราค่ะ โดยเราจะนำถ่านที่บดจากการทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆ มาปั่นให้ละเอียดอีกครั้ง เพื่อให้ได้ผงถ่านที่เรียบเนียน
หลังจากนั้นเราก็นำมาผสมเพื่อขึ้นรูปตามส่วนผสมและอัตราส่วนที่เหมาะสมค่ะ
ทำการขึ้นรูปใส่แบบพิมพ์ตามรูปแบบที่ต้องการ และนำไปตากแดดหรือปล่อยทิ้งไว้ให้ก้อนถ่านแข็งตัว แล้วนำแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์ของเราค่ะ ถ่านมะไผ่ของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนานถึงหนึ่งปีเลยค่ะ แต่ควรจะนำออกไปตากแดดทุกสามเดือนนะคะ เพื่อให้ถ่านได้ระเหยกลิ่นที่ดูดซับมาอย่างเต็มที่ค่ะ โดยทางโรงเรียนของเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์มาใช้ เพื่อช่วยดูดซับกลิ่นตามห้องสุขา และห้องปฏิบัติการอื่น ๆ อยู่เสมอ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้ได้จริงค่ะ
หนูขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเยี่ยมชม
สำหรับวันนี้หนูเด็กหญิงพลพัฒน์แซ่ลิ้ม
และเด็กหญิงไพวาสุพรรณเลิศ
ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ